คือ ส่วนเนี้ยเขาเรียกว่า ตัวขาสวิงแอร์ และทีเนี้ย คือมันไม่มีทางหักได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าช่างไม่ทำหัก
อืม
คือให้เจ้าของห้องทำหักเนี่ย มันหักมันไม่มีทางหักหรอก เนี่ยถ้าเกิดว่าติดยังไง มันก็ติดไม่อยู่เพราะว่าอันนี้มันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าเราเปิดสวิง
อืม
เอากาวติดยังไงมันก็ติดไม่อยู่ มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ทีนี้ คือถ้าจะให้ดีอ่ะ ก็คือสั่งของแท้มา
อืม
เกรดของแท้มันจะดีกว่า เวลาที่ช่างมาล้างแอร์เนี่ย ก็ต้องบอกเขาระวังหน่อย
อืม
ไม่งั้นมันก็หักอีก ตัวหนึ่งก็ ไม่ใช่ถูกๆ วิธีการใส่
หรือว่า
เนี่ยคือของมันจะเป็นแบบนี้ รูปแบบนี้
อืม
วิธีการใส่เนี่ย เราก็ เสียบเข้าไปก่อน เสียบตัวนี้เข้าไปก่อน เราต้องดูลายมันก่อนว่าไอตัวสวิงเนี่ยมันอยู่แบบไหน มันจะเสียบแบบไหน สวิงมันจะอยู่ลายแบบนี้ เวลาเสียบเข้าไปเนี่ย ง้างตัวสวิงออกมา
อืม
แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะมีล็อกของมันอยู่
เฮ้ย
เนี่ย ถ้าเสียบเข้าไปมันจะพอดีล็อกเลย ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม มันไม่ได้ ถ้าไม่ใส่เนี่ย ตัวมอเตอร์สวิงอ่ะ เวลามันทำงานเนี่ย สวิงมันจะไม่ทำงาน
ก็จะห้อยไปแล้ว
มันจะห้อยอยู่อย่างนี้ วิธีการใส่เนี่ย ก็ง้างตัวนี้ออกมา มันไม่หักหรอก เนี่ย ก็เข้าไปอย่างนี้ มันหัก เพราะว่า อาจจะช่างอาจจะไม่มีประสบการณ์ เวลามันถอดมันดึงออกเนี่ย มันดึงแรง คือมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทำไม่ดีอ่ะ มันก็หัก ก็ต้องเวลาใส่เนี่ย ต้องดูลายมันด้วยว่ามันอยู่ลายไหน ไม่ใช่ว่าจะยัดเข้าไป เพราะว่ามันจะมีล็อกของมัน ถ้าเข้าแล้วมันจะอย่างเงี้ย ลองเปิดดู เปิดแอร์ เห็นไหมเวลาเราเปิดสวิงแอร์มันก็จะสวิงละ เนี่ยก็คือของเก่า ช่างเขาทำหัก ตรงนี้ติดกาว ติดยังไงมันไม่อยู่หรอก เพราะว่าสวิงมันทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันจะห้อยจะแขวนอย่างเงี้ย คือเวลาล้างแอร์เนี่ยก็ต้องบอกช่างเลยว่าให้ระวัง
อืม
ไอ้เนี่ยมันจะชอบหัก
ต้องหักจากช่างนั่นแหละ หักเอง
อยู่ๆหักเองไม่ได้ เพราะว่าแอร์อยู่เป็น10 ปีมันก็ไม่หัก ถ้าเกิดว่าไม่ทำไม่ถูกลายมัน
แล้วมันไม่ได้หักตอนที่ถอดย้ายมาใช่ไหมมันต้องหักตอนที่ล้างแอร์ก็ถอดย้ายก่อนไม่ได้ถอดเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าหักตอนล้างแอร์
มันต้องหักตอนล้างแอร์อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาล้างแอร์เนี่ยเขาจะเอาใบสวิงเนี่ยออกไปล้างด้วย ถ้าเกิดว่าถอดไม่ถูกลายไม่ถูกล็อกมันเนี่ย
อืม
มันจะหัก
ไม่ก็มันดึงเลย
ใช่ มันดึงแรงมันจะหัก ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือขาสวิงแอร์ หาซื้อได้ สั่งซื้อได้ตามร้านแอร์
อืม
สวิงมันจะไม่ห้อยละทีเนี้ย เวลาเราปิด
เฮ้ยขึ้นไปด้วย อืมกลับขึ้นไปแล้ว เรียบร้อย
ก็ประมาณนี้